ขอบคุณทาง FEED มากๆครับผมที่ทำให้หลายคนมองเห็นถึงซีรีส์วายในเมืองไทยนะครับผม
We did it, baby.
ชอบ ชอบมาก ว้าว Amazing
ขอขอบคุณมามี่ฮันนี่แฟนจ๋านะคะ
ซีรีส์วายเรื่องหนึ่งจะประสบความสำเร็จได้นะครับ ประกอบด้วยคนที่อยู่เบื้องหลังมากมายนะครับ ผมจะขอใช้รางวัลนี้นะครับ เป็นการขอบคุณแทนผู้คนเหล่านั้น
เดินทางมาสู่ปีที่ สาม สำหรับงาน FEED Y Awards งานที่พวกเราทุ่มเทตั้งใจ ส่งมอบกำลังใจให้คนบันเทิง สร้างสรรค์ผลงานคุณภาพออกสู่สายตาชาวโลก บนเวที FEED สื่อภายใต้เครือมติชน ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา FEED ร่วม support อุตสาหกรรมบันเทิงไทย โดยเฉพาะวงการซีรีส์วายยูริ T-Pop ผ่านการนำเสนอคอนเทนต์เผยแพร่ทุกแพลตฟอร์ม ก่อนประกาศเป็นตัวกลางจัดงานประกาศรางวัลแห่งปี แก่ผู้มีส่วนขับเคลื่อนซีรีส์วายในไทยขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทย ภายใต้ชื่อ FEED Y Capital จัดขึ้นใจกลางสยามสแควร์เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง โดยเล็งเห็นถึงความพยายาม ความทุ่มเท ความมุ่งมั่น และคุณภาพของผลงานฝีมือคนไทย จึงขอส่งต่อพลังใจให้กับคนเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ผ่านการมอบรางวัล FEED Y Awards สองพันยี่สิบสอง ประกอบด้วยรางวัลซีรีส์วายแห่งปี ผู้กำกับซีรีส์วายแห่งปี และนักแสดงวายแห่งปี
สำหรับรางวัลนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าแบบ ชอบ ชอบมาก มันแบบ ว้าว Amazing สุดท้ายนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณทาง FEED แล้วก็ทางเครือมติชนด้วยนะครับผมที่เล็งเห็นถึงความสำคัญ แล้วก็ความพยายามของพวกเรารวมถึงเห็นความสำคัญของวงการซีรีส์วายนะครับผมพวกเราก็ หวังว่าซีรีส์วายในประเทศไทยเนี่ยจะก้าวไปสู่ระดับโลกได้มากขึ้นกว่านี้นะครับผม
ปี สองพันยี่สิบสาม FEED เดินหน้าขับเคลื่อนอุตสาหกรรมบันเทิงไทย สร้างปรากฏการณ์ความสนุกกับงาน FEED Y Capital ครั้งที่ สอง ณ สามย่านมิตรทาวน์ขนทัพนักแสดงและศิลปินกว่าร้อยชีวิต ร่วมเดินพรมแดง พร้อมประกาศรางวัล FEED Y Awards สองพันยี่สิบสาม ที่แฟนคลับพร้อมใจกันส่งมอบรางวัลให้กับนักแสดง ประกอบด้วยรางวัลคู่จิ้นยอดนิยม รางวัลนักแสดงยอดนิยม และรางวัลซีรีส์ยอดนิยม
พูดด้วยกันนะคะ Say together นะ We did it, baby. <laughs> ดีใจมาก ๆ เลยค่ะที่ได้รับรางวัลนี้ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยนะคะของฟรีนเบค
ขอบคุณ FEED Y ที่เอ่อเสนอชื่อฟรีนเบคครั้งนี้นะคะ ก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเป็นผู้หญิงหญิงคู่เดียวเลยในนี้ก็
Yeah.
<laughs> ต้อง เอ่อ ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนค่ะที่ ยังอยู่ข้างๆเราในทุกๆวันแล้วก็ รักเรา support เราทั้งคู่เลยแล้วก็เราก็ขอบคุณกันและกันที่ยังมีกันเสมอค่ะ
ก็รางวัลนี้เป็นของพวกเรานะคะ
นอกจากรางวัลยอดนิยมที่แฟนคลับพร้อมใจบอกรักนักแสดงและซีรีส์ที่ชื่นชอบไปแล้ว FEED ยังส่งมอบกำลังใจให้กับคนเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ผ่านการมอบรางวัลนักแสดงคู่วายแห่งปี ผู้กำกับซีรีส์วายแห่งปี และรางวัลซีรีส์วายแห่งปี
ก่อนอื่นก็อยากขอบคุณนะครับทาง FEED Y ที่ มีรางวัลให้พวกเราทีมเบื้องหลังในการทำงานนะครับ
ขอบคุณมากนะครับที่เห็นความสำคัญของเจมีไนน์กับเห็นความสำคัญของโฟร์ทนะครับ ก็ดีใจมากๆและเป็นเกียรติมากๆที่ได้รับรางวัลครับ
ก็หวังว่าซีรีส์เรื่องพระจันทร์มันไก่จะ เป็นกระบอกเสียงที่จะส่ง message ให้ทุกๆคนที่เกี่ยวข้องรับรู้ถึงความสำคัญของพรบสมรสเท่าเทียมนะครับ
ปี สองพันยี่สิบสี่ FEED ประกาศจัดงานอย่างยิ่งใหญ่กว่าเดิม แฟนๆ จะพบกับ FEED Y Award สองพันยี่สิบสี่ Soft Power Unlimited โชว์พลังไม่มีขีดจำกัดของกองทัพนักแสดงซีรีส์และวงการ T-Pop ทะลัก stage สยามพารากอนฮอลล์และมาติดตามกันว่าในปีนี้ใครจะเป็นผู้คว้ารางวัลแห่งปี ประกอบด้วยรางวัลนักแสดงซีรีส์แห่งปี คู่จิ้นแห่งปี ซีรีส์แห่งปี ผู้กำกับซีรีส์แห่งปี เพลงประกอบซีรีส์แห่งปี และรางวัลพิเศษ Soft Power แห่งปี และรางวัลในสาขายอดนิยมที่แฟนคลับจะเป็นผู้ตัดสินว่าใครจะได้รับรางวัล ประกอบด้วย รางวัลนักแสดงซีรีส์ยอดนิยม รางวัลคู่จิ้นยอดนิยม รางวัลซีรีส์ยอดนิยม รางวัลเพลงประกอบซีรีส์ยอดนิยม รางวัลเพลงไทยสากลยอดนิยม รางวัลศิลปินเพลงไทยสากลยอดนิยม รางวัลศิลปินหน้าใหม่ยอดนิยม แล้วพบกัน FEED Y Awards สองพันยี่สิบสี่ สยามพารากอนฮอลล์ชั้น ห้า สยามพารากอน วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ตั้งแต่ สิบนาฬิกาเป็นต้นไป